ส่องสิบภาพณิชาณัฏฐณิชา ใส่ชุดว่ายน้ำ เซ่บได้พี่โตโน่ไม่ตี เป็นอีกหนึ่งนางเอกสุดฮอตเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงสำหรับณิชาณัฏฐณิชา หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของณิชา ก็มักจะเห็นว่าเธอจะออกมาโพสต์ภาพสวยๆให้ได้รับชมกันอยู่เป็นประจำ และแน่นอนว่าภาพที่ทำแฟนคลับฮือฮาคงหนีไม่พ้นภาพชุดว่ายน้ำ รวบรวม สิบ ภาพชุดว่ายน้ำของณิชา ที่บอกเลยว่าสวยและแซ่บเวอร์แถมหุ่นดีสุดๆ